ความเดิมจาก part ที่แล้วที่เด็กๆแต่ละคนนั้นได้เดินเข้าป่าไปดูดวงดูดาว แน่นอนว่าวันที่4เนี่ยตื่นมาด้วยเสียงนกหวีดรวมตัวกันกินข้าว และต่างๆมากมายอีกแบบเช่นเคย แล้วประเด็นอ่ะคือวันนั้นอ่ะมันเป็นวันแบบท้ายๆแล้วนะซึ่งไอ้พวกแก๊งที่เริ่ม trade กันเองในวันที่2วันที่3เนี่ยของมันเริ่มหมดไงมันเริ่มไม่มีไงคือเพื่อนโรงเรียนกลุ่มอื่นก็ไม่มี trade ซึ่งกันและกันละดังนั้นเราต้องขยายตลาดขยาย marketing เราก็เลยไปขยายกับทหารก็คือทหารน่ะก็มีขายบุหรี่เหมือนกัน ซึ่งกูอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องราคาอะไรพวกนี้หรอกนะแต่เขาบอกว่าซองละ200ซึ่งกูมั่นใจแน่ๆว่าแม่งโคตรละแพงแน่ๆแต่ใดๆมันลงแดงกันแล้วก็คือ no choice มันก็เลยเลือกที่จะต้องซื้อกันอยู่แล้ว แล้วก็เริ่มมีข่าวลือแปลกๆว่าเอ้ยจ่านรกไม่มานะวันนี้จ่านรกไม่อยู่นะพวกกูหลายๆคนก็เริ่มยิ้มเริ่มแบบโอ้ถ้าจ่านรกไม่มาก็สบายนะเพราะว่าเกียรติศักดิ์เขาเยอะมากว่าโอ้มันต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นนู่นเหนื่อยแน่ๆก็เลย happy ละพอทำธุระส่วนตัว everything เสร็จปุ๊บก็เดินทางออกไปหาฐานที่เป็นฐานของจ่านรกก็คือเป็นฐานเข้าตีกับตั้งรับตอนที่ไปถึงเนี่ยเขาก็ให้นั่งรวมรอกันนิ่งๆเสร็จปุ๊บพอรอไปรอมาก็คือก็ข่าวลือมันก็ยังแพร่กระจายอยู่ว่าเฮ้ยจ่านรกไม่มาวันนี้จ่านรกไม่อยู่นะพวกกูก็ happy เลยพอไปไปมาๆเนี่ยฐานจ่านรกนี่คือแบบรอนานมากเลยก็คือแม่งมีคนอารมณ์แบบอ้วนๆหน่อยๆแล้วกันแล้วก็ขับมอไซค์ฮาร์เลย์มาขับมาค่อยๆกำลังขับมาแล้วก็ลงมาแบบโกโก้ชึบกูนี่แหละจ่านรกแล้วมันก็มีระเบิดข้างหลังแบบตูมมาแล้วพอจ่านรกมันมาถึงปุ๊บแม่งก็สั่งทำโทษทุกอย่างที่มึงคิดได้ไม่ว่าจะเป็นวิดพื้นลุกนั่งหมอบก็คือตรงนั้นเนี่ยแม่งฝุ่นตลบอบอวนเต็มไปหมดเลยแล้วคือมันจะสั่งจนแบบถ้ามึงทำไม่ไหวจริงๆมึงก็จะโดนทำไปเรื่อยๆแบบเหมือนแบบว่าทุกคนลุกนั่งปุ๊บแล้วมันเห็นคนนึงไม่ทำทำใหม่อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งยังไงมันก็ทำไม่ไหวแล้วยังไงมันก็จะสั่งวนไปเรื่อยๆดังนั้นหลายๆคนที่ตอนที่ไปทำก็คือนอนอยู่นิ่งๆกับพื้นน่ะอย่างกูเนี่ยกูอยู่แถวหลังสุดใช่ไหมกูก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรไม่มีใครเห็นกูก็นอนนิ่งๆอ่ะหมอบอยู่กับพื้นอ่ะแล้วก็ฝุ่นตลบอบอวนลงไปอย่างนั้นเลยแล้วพอไปไปมาๆเนี่ยมันก็จะสั่งให้มึงเหมือนแบบวิ่งไปข้างหน้าไปอะไรไม่รู้แล้วก็เหมือนไปกระโดด something คือกูบอกเลยนะว่าจ่านรกเนี่ยสำหรับกูแม่งเป็นฐานที่สนุกนะคือเขาสั่งเหมือนเอาฮาคือมันไม่ได้ตึงอะไรขนาดที่แบบพวกมึงจินตนาการแล้วกันแต่คือเขาค่อนข้างชิลแล้วเขาว่าเอาฮาเขาทำตัวทรงแบบดุๆไปงั้นแหละอะไรประมาณนี้อย่างที่บอกข้างต้นว่าฐานเนี่ยมันแบ่งเป็น2ฐานก็คือเข้าตีกับเข้ารับในพอยพวกเนี้ยกูจะบอกตรงๆว่ากูจำอะไรไม่ค่อยได้แต่เท่าที่จำได้คือตอนแรกเนี่ยกูได้ฐานเหมือนเป็นเข้ารับตั้งรับดิเอ้ยพูดผิดโอเค โดย ถ้ากูเข้าใจไม่ผิดอะเหมือนแม่งไปแอบอยู่หลังพวกคล้ายๆเหมือนบังเกอร์อะไรอย่างนี้ แล้วก็มันจะมีฐานเหมือนเข้าตีอะวิ่งเข้ามาอะไรอย่างนี้ แล้วไอ้พวกบังเกอร์ก็คือแอบแอบอยู่ แต่ก็คือกูต้องพูดตรงๆว่าในพอยพวกนี้วันนี้กูจำอะไรไม่ได้เลย เพราะวันนี้เป็นวันที่ กูรู้สึกว่ากูเหนื่อยแทบที่สุดตั้งแต่อยู่ในเขาชนไก่มาแล้ว ก็คือถ้าข้าม step ตอนกลางวันไปแล้วก็คือตอนบ่ายวันนั้นอะที่เขาชนไก่อะมันประมาณ 44 องศา ซึ่ง ถ้ามันร้อนขนาดเนี้ยทหารเขากลัวเราเป็น heat stroke ดังนั้นเขาก็เลยจะไม่มีการซ้อมอะไรเลย ซึ่งวันนั้นแม่งร้อนโคตรๆร้อนแบบสุดๆอะแล้วแม่งแบบฝุ่นอะไรนี่แม่งแบบ everything อยู่ ซึ่งทุกคนแม่งก็เลยเป็นพอยว่านอนกองอยู่รวมกันตรงที่มันมีที่กันแดดแค่แบบเล็กๆอะมันไม่ได้ใหญ่มากอย่างเงี้ยแล้วทุกคนแม่งไปนอนกอง แล้วก็หลับกันแทบตลอดทั้งบ่ายเลย แล้วก็ตอนบ่ายก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยในวันนั้นพอถึงเวลาที่ต้องลงจากเขาแล้วก็กลับไปเต็นท์เดิมที่ค่ายแรกอ่ะก็ เขาก็มารวมตัวกันก่อนเหมือนเดิมใช่ไหมแล้วก็มันก็มีรถอยู่มันมีรถคันหนึ่งใหญ่มาก เหมือนแบบรอมารับทุกคน มันจะเป็นรถหน้าตาประมาณนี้ แล้วคือพวกกูหลาย ๆ คนนี่ก็ยิ้มเลยว่าแบบโอ้ขาลงนี่สบายแล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบมันหลาย ๆ อย่างมันเหนื่อยแล้วก็มันไม่ไหวจริง ๆ ในวันนั้นที่มันร้อนมาก ๆ เลย ไอ้ทหารมันก็ มีไอ้ กระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็ลงมา แล้วก็เรียกชื่อ นายตึ๊ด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 อ่ะขึ้นไปบนรถ นายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นไปบนรถ ซึ่งกูก็งงเว้ยว่าอ้าว list ชื่อพวกนี้มันมาจากไหน ซึ่งในทุกวันนี้กูก็ยังไม่ค่อยรู้แล้วกัน แต่มันเป็นพอยว่าเท่าที่กูเข้าใจไม่ผิดก็คือ อาจจะมีพ่อแม่บางคนฝากไว้ หรืออาจจะเป็นคนที่แพ้โรคนู้นโรคนี้ เพราะว่าหลังจากที่เขาพูดว่าชื่อนายชื่อนี้ตึ๊ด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 อ่ะเป็นโรคนี้นี้นี้อ่ะขึ้นไปบนรถ ซึ่งไอ้พวกแก๊งนี้ก็จะเป็นแก๊งที่อยู่ๆเหมือนไปขึ้นไปบนรถ แล้วมันก็สามารถลงข้างล่างไปเลย โดยที่ไม่ต้องเดินไปแบบตอนที่ขึ้นมา พวกกูก็โอ้โห ตาละห้อยเลย ยังมีปืนยังมีนู่นมีนี่ที่เราต้องถึงแบกลงไปข้างล่างเหมือนตอนที่ขาขึ้นมาอยู่ ตอนที่เราลงไปข้างล่างเรื่อยๆเนี่ย ก่อนที่เราจะถึงเต็นท์เราจริงๆเนี่ยเขาจะให้เราหยุดจอดสักพักหนึ่งแล้ว มันก็จะมีมอไซค์ฮาร์เลย์คันเดิมที่กำลังขับมา แล้วก็คือจ่านรกอีกเช่นเคยจ่านรกเขาก็จะมาคุยกับพวกเราว่า เออ แบบเมานู่นเมานี่แล้วก็แบบเหมือน ทำความเคารพ something แล้วก็แยกกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมมองว่าไอ้ที่เขาทำตัวดุๆก็คือเป็น character ของเขาซึ่งใดๆเขาโอเคมากๆเลย พอมาถึงที่เต็นท์จริงๆเนี่ยเราก็จะเจอกับเพื่อนฝูงมากมายที่แม่งกลับมาด้วยรถแบบสบายแล้ว ซึ่งแก๊งนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยอะไรสบายเนื้อสบายตัวและกินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็คือแม่งได้เวลาพักไปทั้งหมดเลยจากชิคพวกกูเดินหรืออะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร พอกูไปถึงปุ๊บมันก็เป็นครั้งแรกจริง ๆ แล้วที่กูจะได้อาบน้ำเพราะว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยคนมันเยอะมากเลย แต่ในครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบแบ่ง section ไปแล้วว่าไอ้แก๊งนี้มันอาบน้ำไปก่อนแล้วเราก็เหลือไอ้แก๊งหนึ่งกูก็เลยโอเค ได้เข้าไปอาบน้ำซึ่ง แม่งเป็นการอาบน้ำที่กูรู้สึกว่ามันสนุกและกัน กูไม่รู้ว่าปกติพวกมึงอาบน้ำแล้วมันสนุกไหม แต่สำหรับกูคือแม่งสนุก มันให้ feel เหมือนเข้าค่ายที่มึงสาดน้ำใส่กันอยู่ในห้องน้ำแล้วก็แบบแกล้งกันอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็ไม่ได้แบบเละเทะอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วแบบโอ้โห ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อาบน้ำมา4 วันน่ะ พอออกมามันก็ยังมีเวลากินคงกินข้าวอะไรอยู่ กูก็ออกมากินคงกินข้าวตามภาษากู ซึ่งวันนี้กูเลือกที่จะกินมาม่า เพราะว่าหลาย ๆ วันเนี่ยกูกินไส้กรอกแดง กูกินไก่แดง กูกินอะไรพวกนั้นไปแบบแทบทุกวันแล้ว วันนี้กูเลยเลือกที่กินมาม่า แล้วกูคงดีดอีท่าไหนไม่รู้หรือว่าคิดถึงเลมั้ง กูเลยเลือกที่จะไม่ได้กินมาม่าแบบต้ม กูกินแบบกรอบๆแล้วก็ใส่ผงชูรสผงอะไรที่เขาให้มาเลย ในคืนคืนนั้นเนี่ยเขาก็เรียกมารวมตัวกันอีกเช่นเคย ก่อนที่จะอีกวันหนึ่งมันเป็นวันกลับเนอะเขาก็มาขายของโปรโมท everything ไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นพระอีกเช่นเคยแบบวันแรกเลย แต่สุดท้ายกูก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะ เพราะว่ามันแบบใกล้จะกลับแล้ว แล้วทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปใช่ไหมกูบอกเลยนะ กูเอา power bank ไปแค่ก้อนเดียวเนี่ย กูอยู่ได้สบายสบายเลยแบบ กูอารมณ์เหมือนแบบไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์อะไรงั้น มันก็เลยอยู่ได้แบบสบายสบายไม่ต้องใช้อะไรขนาดนั้น ซึ่งผมรู้สึกว่า power bank ก้อนเดียวก็พอแล้ว ตอนที่ผมไปนะ ตอนที่กูกำลังจะแบบหลับและใกล้นอนแล้วในคืนนั้น คืนนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรมาก ทุกคนมัน happy แล้วทุกคนมัน enjoy แบบ enjoy ชีวิตแล้วพรุ่งนี้กลับบ้านอ่ะ กูว่าตอนจะหลับกูก็อยากนอนไวๆไงจะได้ผ่านพ้นคืนนั้นไป อยู่ๆเว้ยตัวกูเองอะแม่งเกิดอาการปวดท้องไปแบบปวดมากเลย แล้วกูก็แบบ เออ ก็ต้องไปเข้าห้องน้ำกูก็ไปเข้าห้องน้ำรอบที่หนึ่งก็เข้าแล้ว รอบที่สองก็เข้า รอบที่สามก็เข้า จนเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ยทำไมมันเข้าห้องน้ำบ่อยมากคืนนี้ คือเข้าไปนี่คือท้องเสียแล้วนะ กูก็แบบเชี่ยเอาละแม่งไม่ใช่แล้ว แล้วคือทิชชู่อ่ะ แม่งก็หมดแล้วเว้ย เพราะว่ามันวันท้ายๆ แล้วยิ่งบวกกับว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอนกลางคืน มันก็ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าอะไรมาขาย กูก็ต้องไปขอยืมเพื่อนคนนู้นบ้าง คนนี้บ้าง แล้วกูก็เริ่มรู้สึกแปลกๆว่า เอ้ยทำไมกูท้องเสียหนักขนาดนี้ กูก็ไม่มีแรงละคืนนั้นไม่แบบไม่มีอารมณ์จะทำอะไร กูก็กลับไปที่เต็นท์ข่มตานอนแบบไอ้เหี้ยขนน้องอ่ะนอนสักทีเถอะแม่งไม่ไหวแล้วไปไปมาๆเนี่ย ผ่านไปชั่วโมง2 ชั่วโมง กูก็ยังปวดท้องอยู่ดี กูก็เลยเลือกที่จะไปเต็นท์พยาบาลครั้งแรก โดยตอนที่กูไปเต็นท์พยาบาลเนี่ย มันตกประมาณตี 1เกือบจะตี 2แล้ว แบบกูท้องเสียทั้งคืนเลยนะ มันมากกว่า3ครั้งแน่ๆ กูก็เลยแบบไปปลุกพี่ทหารที่แบบเหมือนนอนอยู่ที่เต็นท์พยาบาลว่าแบบเออพี่ผมอะปวดท้องแบบผมต้องทำยังไงครับอะไรกันเพราะว่าตอนนั้นกูไม่มีแรงแล้วแบบเพื่อนๆหลายๆคนมันก็หลับกันหมดแล้วอะไรอย่างงี้ กูก็เดินเข้าไปปุ๊บ พี่ครับผมแบบปวดท้องมากเลยผมไม่ไหวแล้วพี่มียาอะไรให้ไหม ไอ้ทหารแม่งตอบกู มึงก็ไปดูบนโต๊ะดิมึงเจอเหี้ยอะไรมึงก็หยิบไปกินเถอะกินกินไปเถอะกูก็แบบฮะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยคือกูอ่ะไม่ไหวแล้วคือตัวกูแบบไม่ไหวแบบขั้นสุดแล้วแม่งปล่อยจอยกูให้กูไปหายากินเองอะไรอย่างงี้กูก็เดินไปที่แบบเหมือนมันจะเป็นเหมือนโต๊ะแล้วก็มียานู้นยานี่เหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยกูก็เห็นมันไม่ใช่ธาตุน้ำขาวตาไอกระต่ายบินอะแต่มันคือสีหน้าตาเหมือนยาธาตุน้ำขาวเว้ยกูก็ดกไปนิดนึงกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยตอนนั้นคือมันไม่มีสติแล้วกูก็โอเคกูดกเสร็จปุ๊บกูก็เดินกลับมาที่เต็นท์แล้วก็น็อกนอนหลับไป พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ยกูตื่นมาประมาณแบบตี 4อะไรประมาณนี้ แน่นอนว่ากูกินยาไปแล้ว แต่กูยังไม่หายไงกูก็ตื่นมากูก็ไปเข้าห้องน้ำเลยตี 4ก็คือผ่านมาแค่3 ชั่วโมงกูก็ปวดท้องแล้วคือกูปวดท้องทั้งคืนปวดแบบปวดหนักมากแล้วคือกูอ่ะถ่ายจนตัวกูอ่ะเริ่มเหลืองเลย ซึ่งเขาก็เริ่มมาคนอื่นๆมันเริ่มตื่นแล้วใช่ไหมก็ประมาณสักตี 5เกือบ6 โมงคนอื่นก็มารวมตัวอะไรกันเขาก็เรียกรวมตัวซึ่งระหว่างนั้นกูก็เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำอีกเช่นเคย พอทีนี้ตอนเข้าแถวเนี่ยมันก็เริ่มให้แบบเหมือนเคลียร์ของในเต็นท์อะไรอย่างนี้ซึ่งหลังจากนี้กูไม่รู้อะไรแล้วเท่าที่กูจำได้แหละกูมารู้ตัวอีกทีตอนที่กูอยู่ในแถวแล้วกันแล้วแบบเหมือนแบบว่าตัวกูไม่ไหวเพื่อนก็เลยแบบเอ้ยมึงไปเข้าแบบไปนอนห้องพยาบาลไหมคือเมื่อคืนอ่ะมันนอนไม่ได้เพราะว่าคนอ่ะแม่งเต็มในห้องพยาบาลหมดเลยกูก็โอเคงั้น ไปเข้าห้องพยาบาลแล้วกันพอทีนี้เพื่อนกูก็อุ้มกูคือกูเดินไม่ได้แล้วกูเดินไม่ไหวกูไม่มีแรงเพื่อนกูอุ้มกูปุ๊บแล้วก็แบบจะพาเดินไปอยู่ไอ้ทหารบอกเอ้ย มึงไปนั่งก่อนไปเดี๋ยวจะเคลียร์ของนู่นคืนนี่มึงไปนั่งก่อนมึงไปนั่ง คือสภาพทหารนะมันเห็นแล้วว่ากูไม่ไหวแล้วจริงๆนะแต่ก็คือแม่งสั่งให้กูไปนั่งคือตอนนั้นกูซดเกลือแร่ที่เพื่อนกูทำให้กี่แก้วแล้วก็ไม่รู้อะสุดท้ายเนี่ยที่ทหารเนี่ยให้กูกลับไปรวมตัวก็เพราะว่า มันใช่กูคืนถาดเหล็กก่อนกูก็แบบไอสัตว์เอ้ยกูก็ไม่ไหวแล้วถาดเหล็กมึงสำคัญอะไรขนาดนั้นวะอะไรประมาณนี้ แล้วกูก็รอจนต้องคืนถาดเหล็กเสร็จพอคืนถาดเหล็กเสร็จปุ๊บเพื่อนกูก็อุ้มกูไปเลยกูขอบคุณมากๆทั้งสองคนแบบสองคนพากูอุ้มไปปุ๊บแล้วกูก็ไปนอนอยู่ในห้องพยาบาล ดังนั้นวันศุกร์เนี่ยไอ้วันสุดท้ายเนี่ยกูจะจำไม่ได้เลยว่าเขาไปทำอะไรกันบ้างเพราะว่ากูไม่ได้ไปทำกับแบบเดียวกับเขาเลยกูเนี่ยตื่นมาอีกทีเนี่ยน่าจะสักประมาณ10 11 โมงแล้วมั้งแบบอีกนิดนึงก็คือได้กลับบ้านแล้วกูตื่นมาเนี่ยกูก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆที่เป็นเหมือนแบบอยู่นอนอยู่เหมือนเป็นห้องพยาบาลเหมือนกัน แล้วก็ถามนู่นถามนี่คุยสารทุกข์สุขดิบเพื่อนกูเนี่ยคนนึงเล่าให้กูฟังเลยว่าแม่งมีคนนึงอ่ะเหมือน มันนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยนะคือมึงต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ห้องพยาบาลของกูมันก็เป็นแค่เต็นท์พยาบาลโง่ๆไม่ได้เป็นแบบโรงพยาบาลจริงๆแต่คือถ้ามันหนักแบบเคสหนักจริงๆอ่ะเขาจะให้ไปนอนที่โรงพยาบาลซึ่งมันมีคนคนนึงอ่ะไปนอนอย่างนั้น แล้วนอนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายไอคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนเขาได้ลงไปนอนวันสองวันอะไรอย่างนี้ ซึ่งไอคนที่เหมือนมันไปนอนเนี่ยไม่รู้ว่ามันเส้นหรือมันป่วยหรือมันอะไรจริงๆแต่มันบอกว่ามันแบบโหแม่งโคตรเบื่อแม่งบอกว่าแม่งนั่งเล่น ROV ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายซึ่งมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆเพราะว่ามันไม่มีเพื่อนมาหามันอยู่เงียบๆคนเดียวซึ่งโอ้โคตรอารมณ์ดังนั้นถ้าไปแม่งเป็นช้อยที่แย่มาก เลือกสู้อยู่กับเพื่อนอยู่ข้างบนอ่ะดูยังสนุกกว่าเลยในตอนนี้เนี่ยกูก็ยังไม่หายปวดท้องนะกูก็ยังมีไปเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างแต่ก็คือมันแบบมันเริ่มมีแรงแล้วมันสบายขึ้นแล้วกูก็กลับมานั่งคิดกับตัวเองว่ากูเป็นอะไรวะทำไมกูปวดท้องขนาดนี้วะคิดไปคิดมาคิดได้คือตลอดเวลาเนี่ยเราอ่ะจะตัวเปื้อนฝุ่นอะไรตลอดถึงเมื่อวานกูจะอาบน้ำมาแล้วก็ตามแต่มันก็ยังมีฝุ่นอะไรอย่างนี้ซึ่งกูแดกมาม่าด้วยกรอบๆอ่ะมึงเข้าใจไหมกรอบๆมันก็ไม่ได้แดกด้วยส้อมได้ไม่ได้จะมีช้อนอะไรขนาดนั้นกูจกมือไงแล้วกูก็กินกูเลยอ๋อ กูท้องเสียเพราะเคสนี้นี่เองแต่ช่างมันไม่เป็นไรละกูผ่านพ้นมันมาแล้วโดยรวมทั้งหมดเนี่ยกูถ่ายเข้าห้องน้ำเนี่ยไปเกิน15รอบแล้วกันเท่าที่จำได้ไม่รู้ว่าบวกลบอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า เกิน15แน่ๆกูคิดว่ากูเป็นตัวตึงด้านการเข้าห้องน้ำที่เขาชนไก่เลยว่าแบบโหใครเข้าเยอะกว่ากูถ้ามึงไม่ใช่ครูฝึกก็แปลกแล้วแหละเพราะปกติพวกมึงแม่งอั้นอั้นอั้นไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเพื่อนๆเนี่ยก็กลับมาแล้วก็เหมือนมาเก็บของนู่นของนี่แล้วก็รวมตัวกันไปแล้วก็จะไปเคารพ something ก่อนที่จะกลับเหมือนแบบไปทำความเคารพบางอย่างก่อนกลับจำไม่ได้แล้วมันคืออะไร พอเคารพเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นผัดต่อไปที่จะมาแทนเราที่ขับรถมาเหมือนที่วันแรกที่เราไปเจอที่คนที่เป็นเปรียบเสมือนดังรุ่นพี่พวกกูทุกคนก็เลือกที่จะทำตัวแบบเดิมก็คือมึงตายแน่ไอ้เหี้ยมึง ก็คือทุกคนตะโกนอะไรแบบนั้นไปแล้วเสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาที่ขึ้นรถกลับไป โดยตอนที่ขึ้นรถกลับไปเนี่ยกูก็ยังไม่มีแรงอะไรอยู่ ก็เลยเลือกที่จะเป็น option ของการนอนซึ่งมันเลือกลงได้2ที่ก็คือจะเป็นที่มหิดลหรือจะเป็นที่ศูนย์ใหญ่ซึ่งพวกกูแทบทุกคน 90% เลือกที่จะลงที่มหิดลคือของกูเนี่ยมันใกล้บ้านด้วยอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมึงหลุดพ้นไวยิ่งดี ดังนั้นกูก็เลือกลงมหิดลพอลงมหิดลก็จบไม่ต้องทำอะไรแล้วก็เดินทางโดยกลับโดยสวัสดิภาพ แต่ถ้าลงที่ศูนย์ใหญ่เนี่ยเหมือนจะต้องทำความเคารพบางอย่างก่อนกลับอีกทีนึงก็เลยทุกคนเขาก็เลยส่วนใหญ่แล้วกันเขาก็เลยเลือกลงมหิดลและตอนไปถึงบ้านแล้วมึงได้อาบน้ำนะแม่งเป็นครั้งแรกที่แบบโหกูอาบน้ำเป็นแบบหลักชั่วโมงบวกๆในชีวิตอะยังไงโดยรวมนี่คือภาพรวมของเขาชนไก่ที่ผมไปเที่ยวมาถ้าเห็นเหมือนกันหรือว่ามี experiment ที่แตกต่างกันยังไงก็เม้นลงมาข้างล่างได้เลยยังไงก็ขอจบซีรีส์เขาชนไก่ไว้ตรงนี้แหละครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ